10 ริสกี ที่เราไม่ค่อยได้ขอบคุณ 1. นอนหลับสบาย แม้ว่าในห้องนอนอากาศจะร้อน ไม่มีแอร์และพัดลม 2. อยู่ๆไฟจราจรกลายเป็นสีเขียวทันที ขณะขับขี่พาหนะบนท้องถนน 3. ปลอดภัยจากการเกิดอุบัติเหตุ 4. ไปนั่งกินข้าว ดันเจอเพื่อน เพื่อนจ่ายค่าอาหารให้ ตังอยู่ครบ 5. พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ได้มีโอกาสดูความสำเร็จของเรา 6. มีเพื่อนที่ดีและเข้าใจ ชอบช่วยเหลือเรา 7. ได้เงินวันฮารีรายอ แม้ว่าเราจะมีอายุมากแล้ว 8. ไม่ได้ออกกำลังกาย แต่ร่างกายแข็งแรงไม่เคยป่วย 9. มีสามีหรือภรรยาที่ดี ที่เข้าใจใส่ใจ และเอาใจใส่อย่างดี 10. มีครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารัก มีความสุขในการใช้ชีวิต แม้ฐานะจะยากจน ในการใช้ชีวิตหากเจอสิ่งไม่ดี ให้ซอบัตอดทน และเชื่อมั่นในการกำหนดของอัลลอฮ์หากเจอสิ่งดีๆให้กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ริสกีที่มีอยู่กับใครบางคน อาจจะไม่มีอยู่ที่เรา และริสกีที่เรามีอยู่อาจจะไม่มีที่ใครบางคน เนื้อหาบทความแมตตี้อิบนุฟาติมฮามาดี อัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้เรา อินชาอัลลอฮ์